สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ 12-18 กันยายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้โดยรวมนะคะ เกี่ยวกับความเงียบ การหยุดนิ่ง การที่รอคอยผลนะคะ ของสิ่งที่กำลังทำอยู่ การหยุดเพื่อประเมินสถานการณ์นะคะ การงานช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่เน้นการกระทำเกี่ยวกับการสงบปากสงบคำนะคะ เน้นการกระทำมากขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งนะคะ เรื่องของการพูดไม่เข้าหูจากคุณเองนะคะ หรือว่าเจอจากเพื่อนร่วมงานก็ได้ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ชาวกันอาจจะไม่อยากพูดมากนักนะคะ ไม่อยากให้เรื่องบานปลาย หรือว่าเกิดปัญหามากขึ้น การทำงานช่วงนี้นะคะ ยังไม่เหมาะกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานนะคะก็เหมาะกับการที่ต้องอดทนและก็ประคับประคองนะคะ สถานการณ์ช่วงนี้ไปก่อน เรื่องของการเงินยังไม่เหมาะกับการลงทุนนะคะ ช่วงนี้ต้องศึกษาข้อมูลแล้วก็ปล่อยเวลาสักพักหนึ่ง เป็นช่วงที่ค่อยๆคิดให้ตกตะกอนก่อน แล้วค่อยพิจารณาใหม่นะคะ รายรับรายจ่ายยังทรงๆตัว เรื่องของสุขภาพช่วงนี้เกี่ยวกับปวดหลังปวดเอวโรคกระดูกนะคะ หรือว่าโรคฟัน ฟันผุ หรือการดูแลรักษา ต้องบีบต้องนวดนะคะ หรือว่าพบแพทย์เป็นต้น คนโสดสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องให้คิดนะคะ เรื่องของชีวิตการทำงาน การที่มีปัญหาส่วนตัวยังไม่เหมาะที่จะมีความรักนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องกวนใจระหว่างกัน เรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ ทำให้เรื่องบานปลายได้ อาจจะต้องอยู่ห่างกันเพื่อแก้เคล็ด จะได้ไม่เกิดปัญหามากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ